เป็นโรคแพ้ภูมิแล้วก็เป็นทาลัสซีเมีย จากที่เราเคยถ่ายวันหนึ่งรอบหนึ่งหรือ2รอบนี้ก็จะอยู่3รอบมันก็คือแบบมันทำให้ท้องเราไม่อืดไงคะก็มีเกี่ยวกับเบาหวานเกี่ยวกับแพ้ภูมิอะไรด้วยอย่างงี้ไงปวดเข่าปวดข้อเราเดินไม่ได้ไงไปหาหมอหลายที่เราลุกไม่ได้อะเหมือนแบบเรานอนกับที่เราต้องคลานเข้าห้องน้ำเลยนะ
เป็นหนักแล้วเนี่ย
หนักเป็น 3-4 เดือนน่ะถามแฟนดูเดี๋ยวไม่เชื่อเป็นอยู่ 4-5 เดือนเลยไม่ได้ทำงานเลยเพราะว่าเราทำไม่ได้ไงมันไปไม่ได้ไงไปยืนก็ไม่ได้เนี่ยทุกวันนี้พี่อยู่ได้ก็กินยาถูกไงเพราะว่าพอถูกโรคเรามันก็กินยาถูกเราก็เดินได้อะไรได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้ เออเออ
ชื่อนันทนาวาชยะค่ะตอนนี้39เป็นโรคแพ้ภูมิแล้วก็เป็นทาลัสซีเมียก็คือไปหาหมอหมอจะนัด2เดือนทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มากินก็ทีแรกเป็นคนหลับยากอยู่แล้วใช่ไหมแต่กินของน้องวันนั้นแบ่งเขาไง
อ่ะ อ่ะแล้วกินแล้วเป็นยังไงทีนี้
ก็คือเราก็รอบแรกเราก็กินเหมือนค่อนข้างว่าเรายังไม่ปรับสภาพกับตัวนี้ใช่ไหมเราก็เหมือนสั่นแต่พอกินไปกินมามันก็อยู่ตัวเราก็หลับง่ายจากเราที่คนหลับยากนะคะ
ครับครับ ครับผม
ค่ะ
อ๋อสั่นเหรอ
ก็กินก็คือเราพักผ่อนน้อยหรือเปล่าแต่เราก็ไปกินก็หลับง่าย
อ่า อ๋อหลับสบาย
ก็กินก็โอเคก็ไม่มีอะไรก็กินได้ปกติแต่คือเราว่าคือตอนนั้นเราลองกินดูไงแต่เราก็ว่ากินดีเราก็เลยว่าเดี๋ยววันหลังเรามีตังค์เดี๋ยวเรา
จะสั่ง
จะสั่งก็คุยเขาอยู่เมื่อ 2-3 วันก่อนก็คุยเขาบอกลูกค้าเขาแนะนำคนที่มาซื้อน้ำเต้าหู้เขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
หลับยากเห็นเราบ่นว่าหลับยากใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าลองกินดูไหมแบ่งกันคนละกระปุกครั้งแรกเลยที่เขาสั่งมาก็กินก็โอเคกินพร้อมกันแต่
อ่า เออ ที่เห็นชัดๆคือเป็นไงครับ
หลับง่ายกินใช่หลับง่ายด้วยแล้วก็คือตื่นเช้ามามันไม่เพลียไม่อะไรไง
หลับสบาย
ก็คือมันแบบ
อ๋อ ขับถ่ายดีไหม
ดีมากค่ะปกติเลย
จากที่ไม่ปกติเหรอ
จากที่เราเคยถ่ายวันหนึ่งรอบหนึ่งหรือ2รอบนี้ก็จะอยู่3รอบมันก็คือแบบมันทำให้ท้องเราไม่อืดไงคะ
เบาตัวสบายโล่ง
เบาตัวก็คือแบบน้ำหนักเราก็ แบบอยู่ตัวมันกินอะไรมันก็แบบถ่ายออกเรื่อยๆมันก็ไม่อ้วนนะคะหนูว่ามันเหมือนเบาตัวก็ว่าอยากจะสั่งไปให้ยายกินเพราะว่ายายแกก็เป็นคนพักผ่อนน้อยแล้วแกก็บ่นเพลียบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา
ไม่อ้วน เออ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  อ๋อ คนแก่
อ่านในสรรพคุณก็คือว่ามันอยู่ในส่วนของเราหมดเลยก็เลยเราก็เลยอยากลองกินดูไงก็มีเกี่ยวกับเบาหวานเกี่ยวกับแพ้ภูมิอะไรด้วยอย่างเงี้ยที่หนูอ่านเจอสรรพคุณที่ว่าอยู่ในเอกสารที่กำกับมา
เออเออ ครับครับ แล้วเราได้ไปตรวจหาหมอเนี่ยแพ้ภูมิกับอะไรนะ
เป็นทาลัสซีเมียเลือดจาง
เลือด นั่นแหละดีขึ้นปะอันนั้นน่ะไปตรวจไหม
ก็เราก็กินยาอะไรอย่างเงี้ยไปตรวจหมอเขาก็ว่าปกติแต่เราก็ต้องกินยาของเขาเรื่อยๆค่ะเราก็ต้องไปตามที่หมอนัดน่ะ
อืม อ๋อมันก็ปกติดีขึ้นเยอะ
ค่ะเขาก็บอกว่าดีไปรอบนี้ก็เลือดก็ปกติอะไรก็ปกติ
เป็นมากี่ปีนะครับไ
อ๋ออันนี้มาหลายปีแล้ว 4-5 ปีนี่แหละ
อแพ้ภูมิกับทาลัสซีเมียเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นตั้งแต่พร้อมกันเลยเราก็เริ่มกินยามาหาหมอตั้งแต่พร้อมเลย
อ๋อตอนนี้
ตั้งแต่เริ่มเป็นเราก็
พอกินเบอร์หนึ่งแล้วดีขึ้น
ค่ะก็กินก็ดีขึ้นก็ไปหาหมอวันนั้นก็เขาก็บอกว่าเลือดเราก็ปกติดีอะไรก็คือความดันเราก็ไม่มี
อ๋อ จากมีความดันด้วยเหรอครับ
ปกติมีก็กินยาความดันด้วยแต่เขาก็ยังมาให้เรากินอยู่ยาความดัน
ความ โอเคพี่ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากที่แชร์ประสบการณ์ให้เรา
<laughs> คนเรามันค่ะ ค่ะ
แฟนเห็นอาการแฟนพี่ที่เป็นหนักๆตอนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้าง
ถามว่าเครียดไหมก็เครียดอยู่นะแรก
กลัวเมียตาย
<laughs> พอแล้วพี่พูดไปไอ้นี่เท่าไหร่
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ